Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว หัวใจของการอธิษฐาน หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบหก ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น พระเจ้าไม่เคยสร้างการอธิษฐานเพื่อเป็นหน้าที่สำหรับคริสเตียน แต่พระเจ้าตั้งการอธิษฐานเพื่อเป็นสถานที่ทำให้เราพบกับพระเจ้าส่วนตัว และทำให้เราเติบโตในความสัมพันธ์กับพระองค์ เป็นวิธีการที่ทำให้เราสัมผัสการทรงสถิตของพระองค์ และรับความรักจากพระเจ้า ในขณะที่เรารู้จักพระลักษณะของพระองค์มากขึ้น เป็นเวลาที่จะทำให้เรามีความสามัคคีธรรมที่ลึกซึ้งกับพระองค์มากยิ่งขึ้น การที่พระเจ้าเรียกเราเข้าสู่การอธิษฐาน ก็คือการเรียกเขาให้ร่วมในความรักภายในหัวใจของพระองค์ เป็นความรักนิรันดร์ที่ร้อนแรงของพระบิดาต่อพระบุตร และความรักของพระบุตรต่อพระบิดา นี่เป็นหัวใจสำคัญในความสัมพันธ์ของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ และกับประชากรของพระองค์ คือการรักหมดหัวใจ ความรักจึงเป็นความจริงที่สูงสุด และพื้นฐานในแผ่นดินของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเราเติบโตในการอธิษฐานมากขึ้น เราก็จะเติบโตในความรักของพระเจ้ามากขึ้นด้วย เรารักพระเจ้ามากขึ้น รักผู้อื่นมากขึ้น การอธิษฐานเพิ่มพลังให้เรารักพระเจ้า และรักผู้อื่นมากขึ้น นี่คือหัวใจของการอธิษฐาน วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราก้าวข้ามการอธิษฐานเพื่อทูลขอ มาสู่การอธิษฐานเข้าสู่หัวใจของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ